เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านเฟอร์นิเจอร์ในอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดสาเหตุเบื้องต้นมาจากไฟฟ้าลัดวงจร เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านพรศิริเฟอร์นิเจอร์เลขที่ ห้าสิบเก้าทับหนึ่งเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทับปุด อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา โดยร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่ง จำนวนสองคูหา มีนางปณพัชนะหวานดีอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นเจ้าของร้าน นายเกษมสุขพันธ์ ลูกจ้างร้านพรศิริเฟอร์นิเจอร์แจ้งว่า ในขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ เจ้าของร้านไม่ได้อยู่ภายในร้าน มีเพียงตนเองและภรรยาอยู่ในร้านแค่สองคน ซึ่งตนเองกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ภายในห้องครัวของร้านที่อยู่ติดกับบันไดทางขึ้นชั้นสอง ได้สังเกตเห็นควันไฟลอยออกมาจากทางชั้นสอง ตนจึงวิ่งขึ้นบันไดไปดู พบว่าต้นเพลิงมาจากห้องด้านในของชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องเก็บโซฟา แต่ในขณะนั้นควันไฟเยอะมาก ตนจึงไม่สามารถเข้าไปดับเพลิงได้ จึงได้รีบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลทับปุดดังกล่าว
สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์
ด้านนายการุณชูสัง รองนายกเทศมนตรีตำบลทับปุด เปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของทางเทศบาล ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที เจ้าหน้าที่จึงได้รีบรุดมายังที่เกิดเหตุ และสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ภายในเวลา ยี่สิบ นาที แต่เนื่องจากสภาพอาคารชั้นสองต้นเพลิงปิดทึบ อากาศไม่สามารถถ่ายเทได้สะดวก ทำให้ยังมีควันไฟอยู่ค่อนข้างเยอะ ทางเจ้าหน้าที่จึงต้องขอกำลังเสริมไปยังป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงา พร้อมด้วยหน่วยดับเพลิงเทศบาลเมืองพังงา นำรถดับเพลิงมาช่วยฉีดน้ำสกัดควันไฟ เพื่อไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาอีก โดยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ภายหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรทับปุด ได้เข้าไปตรวจสอบภายในสถานที่เกิดเหตุ เบื้องต้นคาดว่าเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร โดยทางเจ้าหน้าที่จะได้รวบรวมหลักฐาน เพื่อสอบสวนหาสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป
เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณกี่โมงอะคะพี่ ใครเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์คนแรกโมงคะพี่
บ่ายช่องครับผม
แล้วมีใครเป็นเป็นคนพบเห็นต้นเพลิงก่อนนะคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงที่ได้ขึ้นไปดู
เสียงมันระเบิดขึ้นก่อนถึงกับผมวิ่งออกมาเลย
ค่ะ
พอวิ่งมาเลยถึงกับข้างหน้าผมเห็นไม่มีเลย
ค่ะ
ผมจะเดินเข้าไปกินข้าวต่อพอไปถึงเห็นควันลงจากเดย
ค่ะ
เห็นควันลงจากเดยผมก็ตี
ได้ขึ้นไปดูไหม
ตีขึ้นมาเลยข้างบนถึงกับขึ้นไม่รอดแล้ว
อ๋อ ควันเต็มไปหมดเลย
ข้าวไปถอนตรงกลางโอ
แจ้งตั้งแต่กี่
ได้รับแจ้ง สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็โทรประสานกับฝ่ายป้องกันของเทศบาลตำบลทับปุด ก็กว่าจะมาถึงก็ประมาณ ยี่สิบ นาที
อ๋อ
มาถึงก็ เร่งควบคุมเพลิงประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ควบคุมเพลิงได้ แต่เนื่องจากข้างในเป็นอาคาร
ค่ะ
ปิด มันไหม้เฉพาะห้องที่เกิดเพลิง
อ๋อ
แล้วส่วนด้านในมัน ควันคลุ้งมากกว่าดับเพลิงจะเข้าไปถึงเนี่ย ใช้เวลาประมาณอยู่ ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้แล้วก็
เอ่อประมาณยี่สิบนาทีควบคุมเพลิงได้
ได้ครับนะ
เอ่อที่เหลือนี่คือจะเป็นเป็นควันใช่ไหมคะ
เป็นควันแล้วเป็นควัน